ในที่สุดก็ไม่เหงาแล้วได้แป้นบาสมาจาก Spalding ไม่ว่าพื้นที่ไหนก็ติดตั้งได้หมดจะในบ้าน หรือจะหน้าบ้านก็ได้ ติดตั้งง่ายมากมีทั้งแบบหน้าแป้น 44 นิ้วแล้วก็ 50 นิ้ว ปรับระดับได้ตามพื้นที่หน้างาน โครงสร้างเหล็กแข็งแรงมากขนาดมาตรฐานเคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกมากสำหรับทุกๆบ้าน เอาไว้ฝึกฝนเพิ่มความแม่น ถูกใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สนใจสั่งซื้อได้ที่ Spalding Thailand สำหรับองค์กรที่มีกิจกรรม CSR มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันเป็นเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เมื่อคืนมาชมเกมอุ่นเครื่องกับพวกเราใน Playback ค่ะ
ครับ
ระหว่างทีม USA กับทีมเซอร์เบีย โอ้โห เรียกว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องที่มันจริงๆและเกมนี้ถือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องที่
จริง
3 จาก 5 เกมนะคะ ก่อนที่ทีม USA เนี่ยจะมุ่งหน้าเข้าสู่การแข่งขันโอลิมปิกในวันที่ 28 กรกฎาคม ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ค่ะ ความมันเนี่ยยังคงอีกมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้นะคะ หากว่าใครนึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station ค่ะ พุ่งไปที่เว็บไซต์ Hoop Station ได้เลย www.hoopstationth.com ค่ะ เพียงแค่เพื่อนใส่โค้ด hoops23ay สำหรับโค้ดส่วนลดในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สินค้าราคาปกติลด 10%สินค้าที่ลดอยู่แล้วก็ใส่ชื่อไปด้วยนะคะ จะได้รับสิทธิ์จับรางวัลพิเศษด้วย และถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้แป้นบาสไปซ้อมมือที่บ้านต้องนึกถึง Spalding ค่ะ
เมื่อคืนนะครับทางสตีฟเคอร์มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น 5 ตัวแรกอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวยืน 3 ตัวครับของพวกเขายังคงเป็นชุดเดิมนั่นคือ Stephen Curry เลบรอนเจมส์และก็โจเอลเอมบีดแต่มีการผสมผสานใหม่ครับเอาจูฮอยเดย์ลงมาคู่กับเจสันเททัมนี่ถือว่าเป็น line-up อย่างที่บอกแอดมินตูนก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าเกิดยังไม่มี
ค่ะ
KD ควรจะใช้เจสันเททัมและสตีฟเคอร์ก็ใช้จริงๆครับ
เริ่มเกมมาทั้ง 2 ทีมเน้นกันทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับทางเซอร์เบียมีการส่งการ run play ที่ดี โดยมี jokic เป็นศูนย์กลาง ในขณะที่ทีม US ค่ะช่วงแรกเนี่ยได้ steph โกยแต้มรัวๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 หรือว่าลุยเข้าไปวางบอลเซอร์เบียยังคงอยู่ในเกมของตัวเองเล่นเกมรับค่ะ ใช้เกมสวนกลับสู้ จบ quarter แรกสนุกมากๆทั้ง 2 ทีมเสมอกันอยู่สู้กันแบบเหมือนไม่ใช่เกมอุ่นเครื่องเลยทีเดียว เกมยังคงสูสีกันจนกระทั่งช่วง 4 นาทีสุดท้าย quarter ที่ 2 ทีม USA ได้ steph ยิง 3 แล้วฟาวลงเป็น 4 point play ได้แบมยิง 3 มุมข้าง 2 ลูกติดค่ะ แล้วก็ได้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะคะ ก็ทำแต้มของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับเกมรับชั้นยอดเลยของ AD แป๊บเดียวเองนำห่าง 2 หลัก จบครึ่งแรกทีม US นำกว่า 14 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังการยิงวงนอกของเซอร์เบียยังคงมีปัญหา แถมยังคงเจาะแต้มวงในของ US ไม่ได้อย่างที่ตั้งใจเลยนะคะ ต้องชมเกมรับที่ดีของ AD ด้วยค่ะ ทีม US ได้ run ชุดใหญ่ 15-0 หนีห่างไปเรื่อยๆ จาก 14 แต้มก็ห่างไปเป็น 23 แต้มเป็น 31 แต้ม เราก็เลยได้เห็น play สวยๆ แบบเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลบรอนเจมส์ยัดห่วงงามๆ steph ยิง 3 คะแนนโชว์ค่ะ แล้วก็ได้เห็นการบล็อกเด็ดๆจาก AD ในท้ายที่สุดทีม USA ก็เอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม 105-72 19 โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่ถึงแม้ว่าแต้มเนี่ยจะดูห่างแต่เกมมันจริงๆ เหมือนไม่ใช่เกมอุ่นเครื่องเลยใช่ไหมคะ
จริงครับ เกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าประทับใจผลงานของทีม USA มากๆเลยนะครับ ให้เกรด A แบบไม่ต้องคิดเลย เพราะว่าเมื่อคืนเราเห็นเลยว่าพวกเขามีการปรับปรุงหลายต่อหลายจุดมากๆนะครับ เกมที่ผิดพลาดของตัวเองก็น้อยลง โชว์ให้แฟนๆได้เห็นว่านี่คือการเล่นเพื่อไปคว้าเหรียญทองสถานเดียวอย่างแท้จริง พวกเขาแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่อัดแน่นเต็มไปหมดทุกทั้งทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าทัพเสริมทัพสำรองเนี่ยลงมาไม่มียวบใดๆทั้งสิ้น แม้จะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ชัดเจนว่าเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ ขอเริ่มกันที่พูดถึงเกมบุกกันก่อนละกัน ในเกมเมื่อคืนไม่มีใครเล่นเกมบุกโดดเด่นเท่ากับสเตฟเฟน curry ครับ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเขากดคนเดียวถึง 18 แต้มนะครับ จากการลงสนามเพียงแค่ 11 นาที จบเกมทำไปถึง 24 แต้มด้วยการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 6 ลูก จากช่วง 2 เกมแรกที่แฟนๆ
อืม
บอกโอ้โห steph ค่อนข้างเงียบนะ
ค่ะ
เมื่อคืนระเบิดผลงานให้แฟนๆ ได้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดเขายิงแบบนี้เนี่ยเกมของทีม USA จะไหลลื่นขนาดไหน แต่ขนาดสเตฟเฟน curry ที่ฮอตฮอตขนาดนี้นะครับ
อืม
ช่วงกลางควอเตอร์ที่ 2 ใครจะเชื่อว่าสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของตัวเขาที่ทีม Golden State Warrior รวมถึงทีม USA อยู่ดีๆเอา steph ออกไปเฉยเลยครับ สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนนะครับ ถ้าเกิด steph ไม่มีปัญหาการฟาวล์อยู่กับ Golden State Warrior ไม่เคยมีการเปลี่ยนกลางคันแบบนี้ โดยเฉพาะฟอร์มที่กำลังฮอตฮอตอยู่ แต่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่าทีม USA เนี่ยอัดแน่นไปด้วยพรสวรรค์มากขนาดไหน
อืม
หลังจากจบเกมสตีฟเคอร์บอกว่าโอ้โหการเปลี่ยนตัวครั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
แฟนๆ Golden State Warrior แฟนๆ Steph เนี่ยต้องเกลียดเขาแน่เลย
ใช่เลยค่ะตุนดูอยู่ก็ยังงงๆเลยนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ ก็แสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเอมิเน่ก็คือว่าไม่ใช่แค่ steph อย่างเดียวที่ทำแต้มได้คนอื่นลงมาเนี่ยก็สามารถทำแต้มได้หมด โอ้โหซูเปอร์สตาร์นี่เพียบเต็มทีมจริง
จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นเรบรอนเจมส์ก็ตามนะครับ ในเกมเมื่อคืนเนี่ยโอ้โห เราจะเห็นเลยว่าทะลวงเข้าไปวงในเนี่ยโดนชนกระเด็นกระดอนกันไปหมดเลยสำหรับผู้เล่นของทีมเซอร์เบีย
อืม
เราได้ยังเห็นจังหวะการเล่นสวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยัดห่วงการลุยเข้าไปวางบอลนิ่มๆของเรบรอน อายุจะ 40 ในช่วงปลายปีนี้แต่ฟอร์มยังคงร้อนแรงแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยจูฮอยเดย์มีจังหวะเนี่ยก็ยิง 3 คะแนนได้แบบสบายๆนะครับที่เหลือก็เป็นเน้นเกมรับ จะมีก็เจสันเททัมครับที่อาจจะมีเกมบุกที่ไม่ค่อยร้อนแรง
ค่ะ
เช่นเดียวกับโจเอลเอมบิดที่ยังคงมีลูกผิดพลาดง่ายๆ จังหวะตีแป้นก็ยังผิดพลาดอยู่ ต้องให้เวลากับโจเอลเอมบิดอีกสักนิดหนึ่งครับแต่แม้ว่าเจสันเททัมกับโจเอลเอมบิดจะไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้นก็ตามแต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเปลี่ยนเอาทัพสำรองลงมาทัพเสริมลงมาก็ไม่มียวบใดๆทั้งสิ้นอย่างที่บอก
อืม
เพื่อนๆลองดูผลงานของแบมมาเดบโยสิครับ
ค่ะ
โอ้โหเมื่อคืนในเกมบุกก็ดีนะ มีการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 3 ลูก เจ้าตัวเนี่ยในฤดูกาลปกติของ NBA ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งซีซั่นยิงลงไป 15 ลูก
อืม
เมื่อคืนเกมเดียวซัดไป 3 ลูกเข้าไปแล้ว จังหวะการยิง 3 ของตัวเขาเนี่ยอยู่เส้นมุมข้าง 180 องศา 2 ลูกติดนะครับ และยังมีจังหวะยิงบริเวณ 90 องศาอีก การยิง 3 คะแนนในฟีบ้าเนี่ยเส้น 3 คะแนนจะใกล้กว่า NBA อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้แบมมาเดบโยมีจังหวะแล้วก็มีความมั่นใจในการยิง
อืม
พอยิงลงปุ๊บเนี่ยยิงกันใหญ่เลยนะครับ จบเกมเมื่อคืนเนี่ยทำไปถึง 17 แต้ม หลังจากจบเกมออกมาปุ๊บตัวของเลบรอนเจมส์ยังแซวแบมอเดบโยเลยนะครับเรียกว่าเป็น Splash Brother เพราะว่าเห็นยิงกับ steph กันอยู่
ใช่
2 คนเมื่อคืนนี่มันกันจริงๆ
แต่ที่ชอบมากๆอะไอ้ไม่ได้คือ combination ของแบมกับ AD นะโอ้โหเล่นเข้าขากันได้แบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ
โอ้จุดนี้เนี่ยจริงอย่างเป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดจริงๆนะครับแอนโทนีเดวิสกับแบมเนี่ยเล่นเข้าขากันมากๆเลยและอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือแอนโทนีเห็นมาเงียบๆเนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ยทำงานของตัวเขาได้ทันทีเลยนะครับนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจความตั้งใจความเรียกว่ามีประสิทธิภาพเมื่อคืนเนี่ยทั้งยิง
อืม ค่ะ
3 ทั้งข้ามในนะครับแป๊บเดียวเนี่ยกดไปถึง 16 แต้มหลายต่อหลายคนอาจจะมองแค่ steph หรือว่าจะมองแค่แอนโทนีเดวิสที่โดดเด่นแต่แอนโทนีเป็นอีกคนนึงเลยนะครับที่ทำผลงานของตัวเขาดีมากตั้งแต่เกมแรกเลยเดวินบุ๊กเกอร์เมื่อคืนเกมบุกไม่ค่อยร้อนแรง
อือฮะ
แต่การเล่นเกมรับเราเห็นเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยตั้งใจมากๆเลยเล่นเต็มสนาม press เต็มสนามเลยนะครับพยายามป้องกันพยายามเบียดพยายามจะเอาลูกบาสมาให้ได้นี่คือสิ่งที่ดีเหลือเกินของเดวินบุ๊กเกอร์ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเป็นอีกคนหนึ่งที่เมื่อคืนไม่มีแต้มนะครับแต่ก็พยายามครับช่วยทั้งเกมรับพยายามสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มเราได้เห็นเดริกไวท์นะครับลงมาส่วนหนึ่งครับประมาณ
อือฮึ
9 นาทีอาจจะยังไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากแต่พอเห็นการเล่นเกมรับที่ตั้งใจก็สบายใจเหมือนกันครับสำหรับทีม USA จังหวะการเปลี่ยนตัวเราจะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าสตีฟเคอร์เนี่ยมักจะเปลี่ยนแบบยกแผง
อือฮึ
5 คนเลยตัวจริงตัวสำรองเปลี่ยนทีละ 5 คนเลยแต่เมื่อวานเนี่ยเราเห็นการผสมผสานมีการเปลี่ยนตัวจริงผสมตัวสำรองนะครับมีการใช้งานเดริกไว้
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางทีม USA กำลังพยายามปรับเปลี่ยนอยู่
เกมนี้ตัวจริงดูไหลลื่นขึ้นเยอะเลยนะคะไม่ยอมน้อยหน้าทัพสำรองแล้วค่ะเมื่อคืนจัดไป55แต้มในขณะที่ทัพสำรองเนี่ยจัดไปอีก50แต้มเรียกว่าไม่ต่างกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยแหละค่ะอย่างที่ตุนบอกว่าชุดทีม
ถูกต้อง
USA ชุดนี้ตัวจริงกับทัพสำรองนี่โอ้โหลึกสุดใจเลยค่ะมิเน่
จริงครับ ในส่วนของเกมรับเราไปต่อกันที่เกมรับเมื่อคืนเกมรับของทีม USA ก็ดีขึ้นเยอะพวกเขาสามารถแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆว่า2เกมแรกเนี่ยการเสียแต้มพื้นที่วงในของทีม USA เนี่ยเฉลี่ย2เกมที่ผ่านมาเกมละ 50 แต้มอย่างเกมที่เจอกับแคนาดาก่อนหน้านี้เนี่ยก็โดนไปถึง68
อืม
แต้มแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเกมเมื่อคืนทางทีม USA เสียแต้มพื้นที่วงในเพียง38 แต้มจุดนี้ต้องชื่นชมคนไหนไปไม่ได้ครับนั่นคือแอนโทนีเดวิสเมื่อคืนแอนโทนีเดวิสเนี่ยบล็อกอย่างบ้าคลั่งนะครับเรียกว่าเป็นการบล็อกที่บ้าคลั่งมากบล็อกไปถึง6 ครั้ง
ตั้งใจมากเลยอ่ะเออ
บล็อกอยู่คนเดียวของทีม USA คนอื่นไม่มีบล็อกเลยแม้แต่ครั้งเดียว6บล็อกเนี่ยถ้าเกิดคิดง่ายๆเนี่ยก็คือ12 แต้ม
ค่ะ
12 แต้มที่หายไปจากพื้นที่วงในของทีมเซอร์เบียเพราะว่าโดนแอนโทนีเดวิสนี่แหละคอยป้องกันเราจะเห็นเลยนะครับเขาบล็อกทั้ง nikola jokic เนี่ย 2ที3ทีไม่ยอมให้
อ่าฮะ
jokic เล่นง่ายเลยแล้วก็กลายเป็นว่าเมื่อคืน nikola jokic เนี่ยยิง field goal ผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับการ turnover เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางทีม USA ทำได้ดีมากๆเลย อย่างที่บอกว่า2เกมที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยในการ
อือฮึ
turnover ของตัวทีม USA เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 17.5 ครั้งต่อเกมซึ่งเยอะเกินไปนะครับเมื่อคืน turnover เพียง 12 ครั้งนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยอย่างที่บอกเพื่อนๆว่าด้วยจำนวนนาทีในการเล่นเกมการแข่งขันของฟีบ้าเนี่ย40 นาทีน้อยกว่า NBA 48 นาที ดังนั้นทุก turnover เนี่ยมีค่ามากๆนะครับมันจะเปลี่ยนทำให้ทางทีมตรงข้ามได้โอกาสบุกใส่ทีมของทีมตัวเองมากขึ้น
อืม
ดังนั้นทุก turnover สำคัญมากๆเลยนี่คือสิ่งที่ทางทีม USA ทำได้ดีมากขึ้นและอีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสิ่งดีๆที่ทางทีม
อืม
USA สามารถทำได้ดีกว่าในเกมที่ผ่านมานั่นคือจังหวะที่พวกเขาสามารถขึ้นนำได้เกมก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นเขานำทีมแคนาดาระดับ 24 แต้มในช่วงต้น quarter ที่ 3 แต่เล่นไปเล่นมาอยู่ดีโดนไล่มาเหลือ 6 แต้มครับในช่วง quarter ที่
อืม
4 นั่นคือสิ่งที่ทางทีม USA ผิดพลาดแต่ในเกมนี้ครับพวกเขาไม่มีผ่อนคันเร่งไม่มีหลุดโฟกัสคือเน้นตลอดเลยจากที่นำ14 ขึ้นมานำ23 ขึ้นมานำ31 เนี่ยก็ไม่มีแผ่วก็ยังคงกดคันเร่งค้างอยู่แบบนั้นนะครับไม่ยอมให้ทางทีมเซอร์เบียกลับมาได้เลยแม้แต่นิดเดียวนี่คือสิ่งที่ทำได้ดีมากขึ้นเยอะเลย
และในส่วนของเซอร์เบียที่นำโดย nikola jokic นะคะเป็นอย่างไรบ้างการแข่งขันแบบ2วันติดแบบนี้นี่มีผลต่อตัวเขาไหมคะ
ก็ถือว่ามีผลเหมือนกันนะครับการแข่งขันแบบ2วันติดแม้ว่าจะเป็นเกมการแข่งขันระดับฟีบ้าที่จำนวนนาทีในการแข่งน้อยกว่า
อืม ค่ะ
NBA ก็ตามเรายังไม่ได้เห็นบอกดานบอกดานอวิชนี่คือตัวแม่นของทีมเซอร์เบียนะครับแล้วก็ยังมีเซนเตอร์ตัวหลักอีกคนหนึ่งนั่นคือ nikola มิลูตินอฟ สองคนนี้เนี่ยเป็นตัวทีเด็ดของทีมเซอร์เบียเรายังไม่เห็นไม่แน่ใจว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าต้องติดตามข่าวกันต่อนะครับทีมเซอร์เบียเนี่ยยังไม่ได้ประกาศผู้เล่น
อืม
12 คนสุดท้ายนะครับที่จะไปลุยโอลิมปิกเขาจะประกาศในวันที่ 23 หรือว่า 24 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ดังนั้นก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหรายชื่อของทีมเซอร์เบียเนี่ย 15-16 คนนะครับสลับกันลงมาเนี่ยเรียกชื่อยากมากๆเลยแต่ก็พยายามเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า
ค่ะ
nikola jokic เนี่ยเป็นนักกีฬาที่ยืนยาวตลอดไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยจนกระทั่งช่วงท้าย
อืม
quarter ที่ 3 เหลืออีก 44 วินาที nikola jokic ถึงจะออกไปเขาคือหัวใจของทีมเซอร์เบียอย่างแท้จริงแต่เมื่อคืนต้องยอมรับนะครับว่าการเล่นเกมรับของทีม USA เนี่ยดีมากไม่ว่าจะเป็นตัวของแอนโทนีเดวิสเองรวมไปถึงโจเอลบีที่เป็นตัวชนหลักตั้งแต่เปิดเกมมาเลยถือว่าเป็นตัวจริงโจเอลบีอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่าสำคัญมากโดยเฉพาะยามที่เจอกับทีมที่มีเซนเตอร์ตัวทีเด็ดของทีมตรงข้ามแบบนี้และเราก็เห็นทั้งแบมเอเดบโยช่วยกับแอนโทนีเดวิสนะครับทำให้ตัวของ
อือฮึ
nikola jokic เนี่ยเล่นยากพยายามยิง 19 ครั้งลงไปเพียงแค่ 5 ลูก
อืม
สิ่งแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆสำหรับ nikola jokic จบเกมทำไป 16 แต้ม 11 rebound เป็น double double ก็จริงแต่ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเมื่อการทำแต้มในวงในไม่เป็นอย่างที่คิดก็ต้องมาพึ่งอาศัยการยิงวงนอกแต่เมื่อคืนการยิงวงนอกของเซอร์เบียก็ไม่ค่อยดีครับเขามีการพยายามยิงทั้งหมด
อือฮึ
34 ครั้งแต่ยิงลงไปเพียง 11 ลูกน้อยกว่าทีม USA ที่ยิงลงไป 16 ลูก จุดนี้แตกต่างกัน 5 ลูกก็คือ 15 แต้มเข้าไปแล้ว ในภาพรวมก็ต้องบอกว่าในเกมเมื่อคืนทีม USA ทำได้ดีมากๆนะครับ พวกเขามาดีจริงๆตั้งแต่เปิดเกมเลย เกมแรกเนี่ยเราเห็นแคนาดานำทีม USA ค่อนข้างห่างนะครับระดับ 2 หลักแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
อือฮึ
หลังจากนั้นมาเจอกับทีมออสเตรเลียออกตัวดีแต่พอกลางทางก็ไม่ค่อยดี แต่เกมเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหมาดีตั้งแต่แรกยันจบเกมเลยนะครับ สิ่งที่เราเห็นกันชัดเจนก็คือสตีฟเคอร์เนี่ยยังคงยืนใช้งานสเตฟเฟนเคอร์รี
ค่ะ
เลบรอนเจมส์แล้วก็โจเอลเอมบิด3ผู้เล่นคนนี้เนี่ยเป็น 3 ตัวจริงตลอดทั้ง 3 เกม ที่เหลือเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคนนั้นเปลี่ยนคนนี้ 2 คนที่เหลืออยู่รอบๆ 3 คนนี้ต่อไปครับ
หลายๆคนค่ะพอเราเห็นฟอร์มของ AD แล้วนะคะโหปีศาจขนาดนี้ก็อยากให้สตีฟเคอร์จะปรับเปลี่ยนเอา AD มาเป็นตัวจริงแทน Embiid ค่ะที่ดูแล้วร่างกายยังคงไม่ค่อย อยู่ในเกมของตัวเองสักเท่าไหร่เลยเอ็มบีเอคิดว่ายังไงบ้างคะ
จุดนี้เนี่ยเข้าใจได้นะครับ เป็นอย่างที่แอดมินตุนพูดเพื่อนๆหลายๆคนก็คิดเหมือนกัน คอมเมนต์เข้ามาถามกันเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า ต่อให้แอนโทนีเดวิสเล่นดีขนาดไหนเนี่ยโจเอลเอมบิดเขาก็สำคัญกับทีม USA จริงๆ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเบื้องต้นนะครับที่เจอกับทีมที่มีเซนเตอร์ตัวทีเด็ดของทีมตรงข้าม
ค่ะ
ยังมีอีกหลายต่อหลายทีมครับผู้เล่นตัวใหญ่ว่าจะเป็นอย่างรูดี้โกแบร์เวมบี้อย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าจะเป็นอย่างยานิสเนี่ยดังนั้นโจเอลเอมบิดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับในเวลานี้ให้โอกาสให้เวลาเขาอีกสักนิดหนึ่งการกลับมาจากการบาดเจ็บสภาพร่างกายของเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่จังหวะการตีแป้นง่ายๆก็พลาดไป
ใช่ อือฮึ
แต่ดูแล้วเนี่ยกำลังขาเหมือนจะเริ่มกลับขึ้นมาบ้างนิดหนึ่งเริ่มมีการวิ่งเริ่มมีการ เขาเรียกอะไรกระโดดยังมีการพยายามป้องกันมีการชนกับ nikola jokic ตลอดต่อเนื่องและอีกจุดหนึ่งที่อยากจะเพื่อนๆสังเกตดีๆการเล่นร่วมกันของแอนโทนีเดวิสกับแบม อเดบโยเนี่ยลงตัวมากๆเลยในส่วนของทัพ2ทัพสำรอง
อืม
ถ้าเกิดเปลี่ยนเอาแอนโทนีเดวิสขึ้นมาเป็นตัวจริงเนี่ยจุดนี้อาจจะเสี่ยงกับความลงตัวที่มันหายไปก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้สตีฟเคอร์เนี่ยเห็นชัดเจนไม่ได้แตกต่างกับเราเลยว่าโอ้โห
ค่ะ
combination ร่วมกันระหว่างแอนโทนีเดวิสกับแบมเนี่ยเหมือนจะเป็นคนนึงช่วยซ้อนคนนึงช่วย rebound คนนึงช่วยบล็อกคนนึงมาชนก่อนรอซ้อนเรียกว่า แฟนๆเลเกอร์สอยากจะได้แบมไปอยู่ร่วมทีมเลยอ่ะ
ไม่มันน่าแปลกใจตรงที่เขาก็อยู่กันคนละทีมกันนะแต่พอเวลามาเล่นด้วยกันเนี่ยทำไมถึงเล่นเข้าขากันได้แบบนี้บางทีเขาอาจจะเกิดมาเพื่อกันและกันก็ได้นะคะวินเดย์
แล้วไม่ใช่แค่ดีกับAD คนเดียวนะ
<laughs> ลูกบอลอีกต่างหาก
เรายังเห็นจังหวะที่เขาส่งงามๆให้กับเลบรอนลอยมากดมือเดียวยัดห่วงตุ้มแรงๆสวยมากเป็นไฮไลท์ที่แบบหายง่วงอ่ะ
เออ จริง
ตอนนั้นนี่เกือบตีหนึ่งได้
ใช่เลยค่ะ
หายง่วงกันเลยฮะเกมเมื่อคืนเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดในการอุ่นเครื่อง3เกมทั้งหมดที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อว่าหลังจากนี้ครับจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดฟอร์มเป็นแบบนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าการไปลุยโอลิมปิกครั้งนี้ยังไงก็ต้องคว้าเหรียญทองแน่นอนอย่างที่บอกนะครับแม้กระทั่งตัวของเลบรอนเจมส์เนี่ยหลังจากจบเกมการแข่งขันเขายังพูดเลยว่า
อืม อือหือ อือหือ
เขารู้สึกเลยว่า roster ของพวกเขาตอนนี้เนี่ยยังดีได้อีกยังมีพื้นที่ในการปรับปรุงเกมการแข่งขันได้อีกเยอะมากเลยแต่ณเวลานี้สิ่งที่เลบรอนเห็นก็คือรู้สึกว่าตอนนี้ทีมของพวกเขาดีขึ้นมากๆเลย
อา ฟังดูแล้วเนี่ยแฟนๆก็คงยิ้มตามเลยนะคะกับสิ่งที่เลบรอนเจมส์พูดทีนี้ค่ะแฟนๆก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันแล้วในส่วนของ
ครับ
KD นะคะเอมิเน่เมื่อไหร่เขาจะพร้อมลงสนามทำการแข่งขันล่ะคะ
ตอนนี้ถือว่ามีทิศทางที่ดีนะครับตามข่าวล่าสุดคืออาการบาดเจ็บของ
อืม
kevin durant ที่บริเวณน่องเนี่ยดีวันดีคืน เริ่มกลับมาทำการซ้อมเบาๆได้และเริ่มมาวิ่งได้และเริ่มมายิงได้แล้วเรายังไม่แน่ใจว่าเกมหน้าที่จะลงอุ่นเครื่องเกมที่4เนี่ยเขาจะสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้หรือเปล่าแต่ถือว่าทิศทางดีขึ้นเรื่อยๆครับติดตามข่าวกันต่อไป
อือหือ อือหือ หลังจากจบเกมนี้ทางทีม USA ก็เตรียมตัวเดินทางไปลอนดอนนะคะที่ประเทศอังกฤษนั่งเครื่องจากอาบูดาบีไปประมาณ 8 ชั่วโมงค่ะเตรียมตัวอุ่นเครื่องในวันที่ 20 กรกฎาคมเจอกับเซาท์ซูดานค่ะแล้วก็ 22 เนี่ยเจอกับเยอรมันช่วงตี 2 ของบ้านเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆในเกมเมื่อคืนนี้ประทับใจทีม USA มากแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เล่นดีจริงๆ